สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำกระเป๋าสะพายข้างแบบใหม่ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยแป้งจะเอาเป็นกระเป๋าถือเป็นแบบกระเป๋าตะกร้าเนาะทุกคนที่อยู่ในเกมมากับเรานานแล้วนะ แต่ว่าแป้งเนี่ยจะทำการแปลงโฉมอัปเดตมันให้กลายเป็นกระเป๋าสะพายข้าง ข้างซ้าย ข้างขวา ห้อยหน้าห้อยหลัง ห้อยแบบไหนก็ได้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ มาที่เมนูซ้ายบน มาที่ prop มาที่ right hand หรือว่ามือขวานั่นเองนะคะทุกคน ไม่ต้องเลื่อนนะ ต่อมาให้เรากดมาที่กระเป๋าใบที่ 2 ได้เลยนะคะ ถ้าของใครมันขึ้นรูปกุญแจเนี่ย ก็ให้เราปลดล็อกดูโฆษณาก่อนนะคะทุกคน แป้งปลดล็อกไปแล้วนะคะ ก็กดได้เลย สังเกตง่ายๆก็คือจะมีเลข 2 อยู่ด้านท้ายนะทุกคน พอเรากดได้แล้วเราก็เลือกสีตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะทุกคน ใครชอบพาสเทลเนี่ยก็เอาสีระดับสุดท้ายเนี่ยเป็นพาสเทลหมดเลยเนาะ ใครชอบแบบสไตล์ไหนก็กดเลือกสีนั้นได้เลยนะ แป้งจะลองเอาเป็นสีเขียวมิ้นท์ละกันนะคะทุกคน พอเลือกสีเสร็จให้เรามาที่ X Y Z O ช่องสีเหลืองเนาะ ต่อมากดให้ยาวขึ้นนะคะ ก็คือกด X Y เอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะคะ ขออภัยกด Y บวกนะคะทุกคน กดตัว X ตัว Z ตัว Y บวกลบอะไรกดได้หมดเลยนะคะ ที่ทุกคนคิดว่ามันจะสวยเนาะ ของแป้งเนี่ยจะใช้วิธีการเป็นแบบพาดไหล่นะ ก็คือสะพายข้างเนาะสะพายข้างไหล่แบบพาดไหล่มานะคะ ทุกคนชอบแบบไหนก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะคะ ทุกคน แป้งของแป้งก็จะเป็นแบบใส่ไหล่ซ้ายนะคะ แล้วก็เอียงมาด้านขวา ใครจะเอียงอีกด้านหนึ่งก็ได้เนาะ หรือใครจะห้อยหน้า ห้อยหลังแบบทำแบบไหนก็ได้นะคะ แต่จริงๆเนี่ยแป้งเนี่ยชอบห้อยแบบห้อยไหล่เดียวกันอะแบบเข้าใจไหมแบบห้อยไหล่ซ้ายข้างหนึ่งไหล่ขวาข้างแบบหนึ่งอะทุกคน ไม่ใช่แบบสะพายข้างอะเนาะ แต่แบบนี้มันก็จะสะดวกกว่านะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนพอเราเอียงทำการอะไรเสร็จเนี่ยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ สามารถขยับได้โดยที่ตัวเราขยับได้โดยที่กระเป๋าเนี่ยยังอยู่กับเรานะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากจะให้แป้งสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ